ที่นั่นค่ะ
ขณะนี้เนี่ยการดำเนินการเพื่อการบรรทุกการลำเลียงการจัดส่ง
แล้วตื่น
กำลังพยายามจะทำให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นทุกวัน ที่ทำงานใกล้ชิดกับรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับคุณผู้ชมฮะ
อันนี้สำคัญเพราะว่าจะได้ไม่ตกหล่นค่ะ
ถูกต้อง มีข่าวด่วนนิดนึง จีนด่วนนะ จีนเจอสารกัมมันตรังสีติดมากับเครื่องบินญี่ปุ่นนะ
ค่ะเป็นเครื่องบินคาร์โก้นะคะก็ขนสินค้าจากญี่ปุ่นซึ่งเดินทางมาถึงเมืองต้าเหลียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ สำนักงานกักกันสินค้าเข้าออกเมืองต้าเหลียนบอกนะคะว่าเขาวัดระดับของกัมมันตรังสีที่มากับเครื่องบินคาร์โก้ลำที่ว่านี้เนี่ยได้ 2.2 ไมโครซีเวิร์ตต่อชั่วโมงหรือว่าสูงกว่าปกติถึง 22 เท่านะคะเครื่องบินลำดังกล่าวเป็นเครื่องบินคาร์โก้ของสายการบินออลนิปปอนแอร์เวย์ค่ะลงจอดที่เมืองต้าเหลียนเนี่ยเมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมานะคะมีต้นทางมาจากสนามบินที่อยู่ใกล้กับกรุงโตเกียวค่ะขณะนี้เครื่องบินลำดังกล่าวได้บินออกไปแล้วและจีนก็ยืนยันว่าทางการจีนไม่ได้สั่งให้บินกลับไปเพราะว่าถูกตรวจสอบ
ตื่นแล้วจะไปเรียนเอ้ยจะไปทำงานแล้ว
การจราจรที่สนามบินต้าเหลียนนั้น
เร็วโห
ได้มาตรฐาน
อะไรเนี้ย ลิ้นห้อยเลย ตายไปแล้ว พี่พีทโบตายไปแล้วลิ้นห้อยเลย พี่พีท พีทเอ้ย โอ้ย ขี้เกียจที่สุด เฮ้ย กุงเรียกแล้ว เฮ้ย